ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้ไร้ที่พึ่ง ขึ้นเพื่ออบรมให้ความรู้แก่บุคคลในชุมชน ผู้นำชุมชน กลุ่มองค์กรต่างๆในชุมชน และเพื่อให้พัฒนาศักยภาพเครือข่ายในการดูแล และให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสในชุมชนตำบลทับมา
มนุษย์ จังหวัดระยอง เดินทางด้วยตนเองมาให้เกียรติ เป็นวิทยากรและนำคณะ มาให้ผู้สร้างองค์ความรู้นะครับของเราในวันนี้นั้นนะครับ ก็ดูจากวัตถุประสงค์ ของคณะทำงานแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่า ฝ่ายพิการฝ่ายผู้ด้อยโอกาส และฝ่ายเครือข่าย นะครับที่ จะมาสร้างพัฒนาศักยภาพ ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ต้องขอบคุณ นะครับที่พวกเราเนี่ยนะครับ มองถึงเรื่องศักยภาพเรื่องของนะครับ คิดแล้วว่าจะไปหาคุณยายลุงป้าผู้พิการคนใดคนหนึ่งเนี่ย มันมีแค่สามารถ พัฒนาตนเอง ไปดูแลครอบครัวดูแลตนเอง นะครับได้ดีขึ้น ยังมีบุญมีทานเผื่อแผ่ ที่เป็นจิตอาสาเป็นเครือข่าย เชื่อมโยงระหว่างท้องถิ่น ไปสู่ชุมชน ได้อย่างเข้มแข็งนี่ก็คือหลัก นะครับที่มาก และให้ความร่วมมือเพราะผมดูแล้วมันล้นพ้นจริงๆแต่จริงๆเราก็ต้องวิเคราะห์ว่ายังไงไหม เราต้องวิเคราะห์ว่าเขาอยากให้บ้านเมืองเขาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ เชื่อเถอะนะครับมันตรงกับนโยบายเราครับแนวคิดนะครับผมนี่ดูแลเรื่องสุขภาพ เป็นอันดับสองเยอะแยะ พัฒนาสังคมสาธารณสุขจังหวัดมี กระทรวงทบวงกรมหลากหลายมีสถาบันการศึกษาเยอะแยะ นะครับการบริหารพื้นที่ มันมีศักยภาพในการที่มีเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งของรัฐบาล ใครมาเป็นใครก็ตาม โครงการ เข้าใจไหม นั่นแหละนั่นแหละ ฉะนั้นอย่านะครับทับมา ห้ามเด็ดขาด อะไรเงี้ยนะครับ แต่เห็นว่าเนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องดูแลคนที่มีกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ที่น่าสงสารมากที่สุดในจำนวนคนเราเนี่ยนะผมลงพื้นที่ทีนะโอ้ย นะช่วยกันดูจิตใจ นะครับความสุขของเขาแล้วก็ให้เขานั่งอยู่บ้านว่า เขาก็ไม่ได้
ครับ อีกภาพหนึ่งไหมครับทับมาเข้มแข็งทับมาของเราต้องเข้มแข็งนะครับ ในการพัฒนาตำบลทับมาของเรานะครับ
หนึ่งสองสามค่ะหนึ่ง
ภาพต่อไปครับเป็นกดไลค์แล้วข้างหลังสูงๆนะครับไลค์สูงๆนะครับ
กดไลค์ข้างหลังไลค์ให้สูงๆนะคะ
มาด้วยใจใช่ไหมครับ
ใช่
ฝั่งนี้ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยเขาใช่ดังกว่า ใช่ไหมครับ โอ้ไม่มีใครยอม แต่ถ้าเสียงแล้วเราพูดเป็นเรื่องเดียวกัน มันมีพลังอันนี้คือตัวอย่างของการทำงานแบบเครือข่าย และต้องขอแสดงความชื่น เกิดพลังทันที ขอย้อนกลับไปเรื่องเครือข่าย คราวที่แล้วพูดไปแล้วหลายท่านอยู่ในห้องนี้ผมจะได้ยินทับมาแล้วต้องรีบมา ปฏิเสธไม่ได้ผมก็พูดไปครับทำไมไม่บอกทำไมไม่ลง ถ้าดู ทำหน้าดู
ผู้ป่วยผู้พิการผู้สูงอายุต่างๆนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ